สวัสดีพี่น้อง ตอน 5 ทุ่มกว่าๆ ครับ มาบ่ทันซ้ำครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนมันออก ตัวผู้หรือตัวแม่ ผู้เบิ่งบ่ทันได้อยู่ แม่มันหวง เดี๋ยวค่อยๆ เบิ่งไปครับพี่น้อง ถ่าจังหวะก่อน ย้านแม่มันเตะ แม่นี่ให้ลูกตัวที่สองแล้วครับ ตัวแรกเป็นตัวแม่ได้ปีกว่าแล้วครับ ก็ถือว่าหมานอยู่เด้ครับพี่น้อง แม่นี่ ผมเลี้ยงมา 3 ปีกว่าแล้ว ได้ให้ลูกสองตัวแล้ว มาออกใส่ลมหนาวแท้น้อบาด จะได้น้องมันจักโมงจักยามน้อพี่น้อง ยามน้องมัน เดี๋ยวถ้าเอาน้องนำกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้พี่น้อง มื้อคืนหนาวแฮง ถ้าเอาน้องจนกว่าสิออก น้องงัวก็ออกประมาณตี 5 ครึ่งครับ เกือบบ่ได้ครับพี่น้อง แม่มันหวงลูก เสียดายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ
บ่ทันได้ตั้งชื่ออยู่พี่น้อง
เป็นลูกของกาเร็ต KF68 ตัวสีแดงบักใหญ่เลยครับ
งามอยู่เด้พี่น้อง ตัวนี้ออกเป็นตัวที่สองครับ ผลเอื้อยมันอยู่พุ้นครับ เอื้อยมันตัวที่แรกอยู่ข้างในคอกครับ แม่นี่ให้ก็ได้สองตัวนี้ครับ
ที่ฮู้จักพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็ฮู้จักนำป้า เพราะว่าเพิ่นสมมาแล้วได้ตัวแดงงามๆ ตัวสีแดง แต่ว่าของผมพอคลอดออกมาแล้วบัดสีบัดคือแม่ บ่ฮู้ว่าโครงสร้างสิใหญ่คือพ่อบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง แต่ผมว่าก็งามอยู่เด้ครับพี่น้อง
เบิ่งลูก เบิ่ง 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 อย่าบอกพ่อน้อย อย่าไปใกล้พ่อน้อย อย่าบอกพ่อน้อย อย่าบอก อย่าไปใกล้มันเด้ มันหวงลูกมันตัว
ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ